สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ ลุงกำลังจะเดินทางเนาะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะไปไหนนะคะ ไปไสน่ะ
เพิ่นสิเอารถไปซ่อม
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าจะขนน้ำ นึกว่าจะขนน้ำไป
เอารถไปซ่อมหรือไปล้าง
ระบบไฟมันมีปัญหา
อ๋อ นะคะ ลุงจะเอารถไป
ไปไฟน้ำท่วมสารคาม
อ๋อ ไปลุยน้ำมา
ลุยน้ำมาระบบไฟมีปัญหา
อือฮึ นะคะ <laughs> อันนี้เรามาถ่ายให้เห็นว่า <laughs> ถ้าลุงออกมาก็คือยูทูบเบอร์จะมารุมกันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าอะไรนะ คนเคยเรียกอะไรนะ ซอมบี้
นะคะ
เหมือนไหม เหมือนไหม
จะมี
ธรรมดาคนดังเนาะ
ยูทูบเบอร์เขา เราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ตอนแรกๆนี่เงียบกันนะคะ แต่พอลุงออกบ้านนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไหน วันไหน วันไหน
พรุ่งนี้หรือว่าอะไร 21 นึกว่าพรุ่งนี้ เอา เขาคือยกน้ำขึ้นไว้เหรอ
เอา เสร็จแล้วบอกยกน้ำนะ
ใช่ นึกว่าพรุ่งนี้ เอา สอสอแล้วค่ะ สอสอ
พูดไปถามมัน มันจะนั่งรถกูนะ ไปถามยังไง
เฮ็ดจังไดล่ะ เฮ็ดจังไดให้มันได้ 8 นาทีล่ะ
โอ๊ย
เอา ให้ค่อยได้ 8 นาทีก่อน
ไปบ่ได้ละเจ้า
เป็นหยังอีก
เอาละ
เอาละ ข่อยอาย อย่าสิถ่ายข่อยละ
โอ้ ขนาดนี้
เบิ่งดูครับ เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูเขาเจ้า
ผู้รับข่าวสารเนาะ
เออ ก็ถ่ายคนดังคนนี้กำลังดัง
ลุงเขาบอกว่า
ไปซอยน้ำท่วมเมื่อไหร่
วันที่ 21
21 โอ้ ข่อยว่าแต่มื้ออื่น
วันนี้ให้ไปยกน้ำนะครับ
เปรี้ยวบอกว่าพี่ชายจะ
วันนี้ช่วงบ่ายให้ไปยกน้ำนะครับ
วัดถ้ำผาปล่อง
ครับผม มาถ้ำผาปล่องนะครับเด้อ
ช่วงบ่ายเนาะ
ช่วง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
บ่ายใส่
โอ้ เอฟซีมา สายบุญมา
สายบุญมาค่ะ สายบุญมาช่วย มา
ไป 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 เตรียมรถ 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 เตรียมท่ากันไปยกน้ำเด้อ ว่าช่วงบ่าย บ่ายโมง บ่าย 2 โมง เดี๋ยวลุงเอารถไปเช็คแล้วเพิ่นกะสิ ตามไปครับ เนาะเนาะเอาเบากันละเบากันคือกันไปอย่าติดจอกันทักเลย เอาแยกย้ายเว้ย
เอาคนดังคนดังคนดัง
เจ้าหายปวดเจ้าแล้วบ่
เศร้าแล้ว
มีครีมอยู่นะ
นะ
มีครีมอยู่ แต่มีครีมอยู่
ครีมเอาไว้ท่านไหน
ได้
อันไม่ได้อย่างครีมล็อกครับ ฮะ เอาไปยังพง กัปตันเก้า
เอากับคนดัง
พี่เจน
ค่ะ
ป้าดคนเบิ่ง2,000
ข่อยไม่ได้ทายเจ้า
เบิ้งไฟ
เบิ่งเจ้าแม่ เออ
พวนลุงจูวุนนะ
บ่
นี่
ลุงเขาเห็นคู่มือแล้วเขาอยากเห็นเจ้า
โอ้ติ
ถ้ามีรูใส่เข้าไปในรูเลย
เอามาแย่นะใส่ดัก
ใส่ในรูฟันนะคะ
มึงจำเห็นบ่
ฟันฟัน
อ๋อเย็น
เอาไปไปไปแยกย้าย
ย้ายแยกย้าย
ลุงเขาจะเอารถไป
นี่นะคะ ใช้รถคันนี้นะคะ ไปช่วยน้ำท่วมเนาะแล้วระบบไฟก็มีปัญหานะคะ ลุงจะเอาไปเช็คเนาะ ก็สำหรับเรายูทูบเบอร์ก็จะ อยู่แถวนี้นะคะ ช่วงบ่ายจะไปขนน้ำนะคะ คน
เอาไปแน่แค่มือปุ๊บ แต่เข้าแน่งมาแล้ว
เอาเถอะ เห็นลาดเอาเถอะเลย โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ <laughs> นี่นะคะพกกระติบข้าวในรถ รถหรู <laughs> จ้า เดี๋ยวนะพี่น้องนะ นี่และนี่ก็เป็น แก๊งนะคะ แก๊งเกมนะ <laughs> แก๊งเด็กเล่นเกมนะ <laughs> มาปูเสื่อกันนอนเล่นกันตรงนี้นะคะ เล่นเกมอะไรนี่ นะคะ มาตั้งแก๊งกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่มีใครเอาเข้าไปเพราะว่ากลัวเด็กจะขโมย
ใช่เขาอย่านะ อย่าเข้าไปอยู่ข้างในนะลูกนะ ตังเยอะนะ ตังทำบุญนะ ตังเขาทำบุญรู้ไหม
แม่ก็หนูอยู่นี่
เออ ก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว นี่นะคะ ถึงขั้นนอนเล่นเลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็
ไปเอาเตรียมไปเอาน้ำนะมีใครไป
ไปคนละคันบ่ลูกพี่บ่
นั่นยังไงให้
ว่าจังไหนว่าจังไหนกันนะ เพิ่นก็จอดดุนแล้ว แม่น
ไปถามมันดู ไปคนละคัน
เอานี่ไปทิ้งไว้บ่
อันนี้เขาจะไปเอาของ
อ๋อไปคนละงาน ก็ได้ถามเนี่ยน่ะ ข่อยเฮ็ดจังไดจังสิได้8 นาที <laughs> ข่อยย่างลานๆอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> นี่นะคะ ชิดก็จะไปอีกงานหนึ่งนะคะ แต่ว่าลุงพลป้าแตนก็จะเอารถไปซ่อมนะคะ ระบบไฟนะคะ มีปัญหาเนาะ
กองละ 1,000 5 กอง ครับได้ครับ
ส่วนพี่ไทยบ้านนอกก็ ไปไสไปไส
วัดครับน้องกล้องครับ
อ๋อไปวัดผาป่องนะคะ จะไปรอขึ้นน้ำบ่
ขึ้นน้ำแล้ว
คือถามเขาว่าบ่มีไผไปบ่ จ้า
ขอบคุณหลายๆด้วย
จ้าจ้า นะคะพี่ไทยบ้านนอกก็จะไปรอที่วัดถ้ำผาป่องนะคะ วัดพระอาจารย์แจ๋วเนาะจะไป
ขึ้นน้ำบอก
เออผู้ใดสิไปน้ำเล่าเราถามอยู่นั่นน่ะ
เขากำลังกินข้าวอยู่เลย เดี๋ยวคงจะตามหลังไป
ค่ะ เราก็มาทำงานเราต่อ <laughs> ไปว่าจะได้คลิปเด็ด นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ